ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ถ้าคุณอยากเติมเกมที่ถูกกว่าใคร ผมมีร้านดีๆมาแนะนำกับ Golden เติมเกม ร้านเติมเกมบริการถูก รวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Valorant ซึ่งราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มแบบจุกๆ ไม่ว่าจะเติมผ่านเว็บหรือแอดไลน์ Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยและคุ้มกว่าใครเนี่ยไว้ใจ Golden เติมเกมครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะฮะ
Match found.
เอ้ยสวัสดีครับคุณน้องได้ยินป่ะเพื่อน
มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ มาเพื่อนมาเพื่อน
ผมก็ว่าอยู่เอ๊ะ เพื่อนผมหายไปไหนหมดวะ
น้องดินมาตั้งตั้งอะไรวันดงวันเดย์ไป
นั่นไงผม
เออ
เท่ซะแล้วไปทงไปเท่แล้วโอ้
เออ อยู่ด้วยกัน
อะไ
ไป
ยากอ่ะอยู่ด้วยกัน
ร
ไปเท่คนเดียวมันก็เสียแบบก็ไอ้นี่อ่ะ
ยากเลยเนี่ย เอออ่ะเดี๋ยวคุณคุณยี่เปลี่ยนเลยพวกเนี้ยใช่คุณยี่
โอ้ อ้าวไม่มีใครตอบรับ <laughs>
เฮ้ย
So, game plan. What y'all feeling?
เอ้า
I'm down for whatever.
เอ้าเครือข่ายมีปัญหาเอ้า
เอ้า
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
มีใครได้ยินไหมครับ
<laughs> ฮัลโหลครับคุณยี่ฮัลโหลครับ
<laughs>
คุณคุณปอนครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแบบว่า พอคอ smoke ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราโยนลูกประคำแล้วเราก็ไป plant กันครับ
ได้ได้ได้
ได้ โอเค พร้อมครับ เดี๋ยวรอผมโยนก่อนกันนะมาครับ ไปครับ
โอ้ยผมเดินติดกำแพง
Plant the spike, Wings.
เดี๋ยวรีนไปตายกันหมดเลย
กลับไม่ทันโทษเลยพี่
อุ้ยมันยิงได้ เอ๊ะอ๋อแสดงผมโยนไม่ถึงเหรอ
ไม่ไม่ถึง
มันมุดเข้ามาวะพี่
ดิงครับ ดิงครับ สวยครับ
โอ้
ไอ้คิวจอยมาเลย
โอ้โหเพื่อนสองตัวเลยครับ
สองตัว
Player standing.
อุ้ย
อุ้ย
ไม่สวยครับ
อุ้ยเอาเรื่องนะพี่สิงห์มาแล้วนะ
สวยมากคุณเนาะ คุณคุณปอนแพนหลอกเหมือนเมื่อกี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมโยนไปที่เดิม
ต้องถ้าแผนมุมเนี้ยต้องเข้าไปเล่นยึดใน site เลย
ไม่แฟด
โอ้โหมันรอผมเลยอยู่เหมือนกัน
เอาขึ้นเลยก็ได้นะพี่สิงห์
One enemy
ไม่ไม่
สู้คนหนึ่ง
remaining.
มันแก้แล้วครับมันแก้แล้ว
มันมันเลิกมันเลิกมันเลิกเราใจเย็นคุณเราใจเย็นไหวมึงชนะโอเค
ใกล้ สวย
สวย
เฮียสวยเพื่อนเก่งมากเอาเอาอีกรอบคุณยี่
อืม
มามาผม
อย่าบอกว่าพี่เอามา
เอามา
คุณเห็นคุณเห็น footwork ผมว่าเพื่อน
ไม่ทัน ผมเห็นผมเห็นเอาเรื่องเอาเพื่อน
Someone buy me, please?
มันดูแบบ step
เวอร์เกินคุณเวอร์เกินโอ้โหสวยคุณเนาะ
เลย
สวย
ข้างบนมัน
ดูคุณปอ
อืม
One enemy remaining.
อุ้ย
สวยครับ
คุณพระคุณเจ้า <laughs> โดนได้ยังไงวะ
แฟดหนึ่ง
เนี่ยสโมคขึ้นเลยไหมพี่
มาฮา
เอ้ยคุณยี่อันติแล้วกันไปครับแม่งเอ้ยตายแน่กูฮึบฮึบ
โอ้โห เชี่ย ผมโดนวิ่งเข้าม่านพี่มือแม่งแบบเดินไม่ได้วิ่งเลยอ่ะ
โอ้โห เล่น
เฮ้ยเฮ้ย
ผมขอโทษคุณยี่ผมผมแบบ
ไม่ไม่เป็นไรพี่
ลังเลว่ะ
มันเป็นทางไอ้นี่อยู่แล้ว
Standing.
ไอ้แอตตาเจ็ดสิบ ห้า
I must wait a moment. Cage, cage triggered.
เฮ้ยคุณนอยอยากต่อยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
Spike down B.
อ๋อขอโทษขอโทษเลย
ไม่เป็นไรครับเรามากัน สวยพี่สวยพี่
ไม่ยิงโดนหัวแล้ว
พี่มืดดักไว้ก็ได้นะพี่
ยังไม่เข้านะ อยู่ข้างนอกอยู่
เดินกลับเดินกลับ เหมือนจะใช่นะ
อย่าหนีดินะอย่าหนีดิ อย่าหนีดิ
เหมือนเราคนไม่มีใจเลย เพิ่งเดินเพิ่งเดินเพิ่งเดินเอ้ยหรือเสียงคุณปอนวะ
ไม่ไม่ผมย่อง
อุ้ยโอ้โห นึกว่าตายแล้วเอ้ยมึงมันโดนเจ็บมากสวยเพื่อน
เห็นตัวเดียวใช่ปะ
สองตัวอุ้ยรอช้าโทษทีโทษที
One enemy remaining.
สวยตัวนี้ร้อยสิบพี่
โอ้โห สวยครับ เฮ้ยหรือว่าที่คุณยี่คมๆนี่คือพอรหัสหรือเปล่าเนี่ย ยี่ผมขอยืมรหัสหน่อย
ไม่
อยากคมแบบคุณยี่บ้าง
ส
วยนั้นจริง นั่นไม่ต้องไปช่วยปะคุณยี่
มาก็ได้นะพี่
ปะปะ
โอ้โหมันน่ารำคาญจริงนะเนี่ยพี่มันแฟดใส่อย่างเดียวเลย
ผม
เองเหรอ
มันเอาปืนมันเก็บปืนมันเก็บปืนครับ เอ้าไม่ใช่เหรอ อันนี้อันนี้คุณยี่เจอสวยคุณยี่
Thirty seconds left.
ของตัวพี่
รอได้คุณเนาะ
รอ
รอคุณปอนตัดหนึ่งก็ได้
One enemy remaining.
สวย พี่สิงห์เดินมาพี่สิงห์
มันโฟกัสอยู่มันโฟกัสอยู่อุ้ยอุ้ยเหี้ย
อะไร
โอ้ยเกินไป
เวอร์เกิน
มึงเป็นใครเนี่ย
แย่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณครับ อุ้ยปลากระป๋องปลากระป๋อง อุ้ยขอบคุณครับคุณนานะ
เอาปืนมาเสิร์ฟ
กลับมาเป็นเบอร์ตองให้ขุนพี่แล้วนะคะ
อุ้ยขอบคุณครับ คุณนานะใจฟูเลยใจฟูเลยนะ
สวยบอล
นี่สวยครับ
One enemy remaining.
เอา defuse แล้ว defuse
หลบก่อนก็ได้พี่ปืนปืนเราปืนเราใหญ่
Last player
ก่อนก่อน
โอเคคุณยี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรสวยโอ้โห
ไม่น่าหิวเลย
โอ้โห
ขอบคุณครับผมสำหรับตัวนี้นะ
Okay, we know the drill.
สวัสดีครับคุณครับคุณยี่เมื่อกี้เมื่อกี้
And we'll crush it.
เชื่อผมดื้อว่ะแต่คุณคุณยี่เห็นใช่ไหมมันมัน one tap one tap อ่ะผมก็เลยแบบว่าเยี่ยมมาว่ะมาว่ะ feel มันมันได้อะ
มั่นใจจัด
คุณโดนเหรอคุณเนาะ
เออผมกำลังเดินมามันยิงใส่ประตูทะลุออกมาเลย
โทษทีคุณ
ใช่พี่
ฮะ
หนึ่งสอง
Player standing.
นี่
โอ้โหว่าเนี่ย
โอ้ยหัวหมดเลย
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยแหละตัวเนี้ยแหละที่ผมสงสัยคุณยี่จะบอกให้
หัวหมด เลย
ผมก็สงสัยตัวเนี้ยแหละ
ตัวตึง
Match point. You should run.
โอ้โหชื่อน่ารอเล่น ulti ว่ะ
อยู่มิดตัวหนึ่งครับ
Last player standing.
อุ้ย
Flawless.
เพื่อน
Attackers win.
มันดิ้งหัวตัวเองอีกแล้ว นี่มันไปฝึก step อะไรมาเนี่ย
เราจะกด
อย่าได้มีอีกเลย
ตามปะ
ได้นะพี่
กดตังก็ได้
กดทันก็เอานะ
มาพี่มืดผม warm เสร็จละ
โอ้ย
เอาเมื่อกี้คือ warm อ่ะนะ
นี่แค่บอก
เกินไปน้องลินเกินไป
Match found.
โอ้โห นี่ว่ะมาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอุ้ยรูปเหมือนกันเลย เรากดเจอใน rank เรา เราดอนนะว่าจะไม่ชอบเลยอะ
ไม่ชอบบาส
ไม่ชอบคุณอะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
มาดิมาดิ
ก่อนคุณยังไม่เห็นพูดแบบนี้เลย
ก็คุณไม่ยอมตบตูดผมอะ
อยู่ไหนอยู่ไหนไอ้เชี่ยตกแล้ว
พี่เปิดไลฟ์อยู่เดี๋ยวติดเหลือง
หมายถึงเหลืองแบบไอ้เนี่ยใน YouTube เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเค
เชี่ยเพื่อนน้องยังอายุไม่ถึง
เสียงดังเลยนะคุณนี่ผม
Last player standing.
สองตัวสวยพี่คุ้มปล่อยมันพี่ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยโดนโดนโดน
โอ้ยผมผมจะกดไอ้ skill ไอ้นั่นน่ะปืนอ่ะแต่ผมกดแล้วมันไม่ติด โอ้โหตัวล้วน
โอ้โห อะไรวะ
โอ้ย Chamber ใส่แล้วอย่างตลกอ่ะ
เออโคตรเท่
ถือปืนอยู่ไม่โผล่
เจโคอยู่นี่ครับ โอ้สองตัวเลย
สวยครับนั่น
นี่นี่
สโมองหมดนะ
Down B.
ตัวน้อง
บอลหลอกหลอกแบบดีจัดสวยครับคุณเนาะ
หลอกตัวเอง
เรียบร้อย
Last player standing.
กะไว้แล้ว
คุณอนนิมัสชื่ออะไรครับสวยครับ
เกียร์กระโดดมาเลย
สู้สู้ๆครับ
save นะ
ได้ครับ โอ้คุณยี่ใจเย็นใจเย็นคุณยี่ใจเย็นคุณยี่นั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้ใจเย็นใจเย็นอย่ากำมัดอย่ากำมัดกำเมาไว้กำเมาไว้ เมาแพงนะเมาเมาหนูแพงนะคุณยี่จำไว้
เมาแตก
นี่วาง
เดี๋ยวทุกคนครับใครใครที่กำลังร้อนอยู่ใจเย็นครับใจเย็นครับตั้งสติตั้งสตินะ
เมาเลยปาเมาเลย
Spike planted.
อ้าวไม่มีใครบอกว่ามันแพนแล้ว
พี่น่าจะได้แชมเบอร์อยู่
สวยพี่มืด
Oh yeah! Monster on the loose!
เฮ้ยข้างหลังตัวนึงครับไอ้
ผมกูผมกูเอง
นั่นแหละ
นี่พี่โดน ตันละ
One enemy remaining.
สวย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
สวย
อะไรหลุดเหรอ
ครับสครับ
อะไร
ทัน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 เย้
โอ้โหหนึ่งหกพี่
เอ้ยไม่ไม่อย่าอย่าไปดูอย่าไปดูอย่าไปดูนี่นี่คือแบบกำลังใจแรกของเราคิดคิดอย่างนี้คิดอย่างนี้นะดิน
ขั้น ขั้นแรกสามเก้าขั้นแรกสามเก้า
You want to play? Let's play.
One enemy remaining.
ว้าว
One enemy remaining.
สวย
เอาเว้ย
ยืนมาแล้วเว้ย
Nope.
มันตีมาก
Nope. Nope.
มานี่ได้นะ พี่สิงห์พี่สิงห์วิ่งมาหาผมเลย
Spike is down. They found my trap.
พี่สิงห์โดนตัดที่ผ่านแล้ว
Spike down. Attacker spawn.
Excusez-moi.
กดกดเดี๋ยวแชมเบอร์
ผมน้ำให้ครับ
thirty seconds left.
Reload.
สวยครับ
มาพี่มา
ไปครับ
ten seconds left.
โอ้โห
ตอน
Last player standing.
ไม่ work ไม่ work
Spike down B.
I have the spike.
ไม่ทันอะ
ไม่เป็นไรพี่ยิงเอาคิวเอาคิว
อ้าว
เออ
โห
แล้วมีสองนัด
พี่บอลลุยอาร์ตมาพี่ สวย
โอ้ยเก็บปืน
บอลเอเอเข้า A เลยเข้า A หลังหินหลังหิน
One enemy
สวยน้องดิน
หลัง
สวย
สวยมาแล้ว
สวยแบบนี้แหละแบบนี้แหละนี่คุณปอมไม่เล่นเหรอครับ
ไม่เล่นไม่เป็นครับ
พี่เอาไออะไรก็ได้ใช่ไหม
อุ้ย ulti ปะ ulti ซ้ายแล้วก็ยัดเลยปะ
ได้เลยพี่
Ready.
อุ้ยสามตัวสี่ตัวเลย
Spike down A.
เอาสไปที่ผมเหรอ หนาหยาบ
พี่รอ
ซ้ายมือหมดเลยเพื่อน
ซ้ายหมดแล้ว
โอเค
Last player standing.
อ่าขอโทษครับ
มา
เนี่ย
ที่ผมไม่เห็นว่าสไปที่ผม
แล้วผมถือให้ เฮียแม่งยิงตามบิ๊กแมนด้วยพี่มืด โอ้โห อุ้ยตูด มือรอผมผมโดนข้างบน
แย่มากเลยนะเอาดีแย่มากอ่ะ โอ้ย
แม่งเลย
Defenders win.
เจ๊ถือปืน
ไม่เอาไม่เอา
อุ้ย
อีใครอ่ะนะ
โอ้ยบอล
ใครอ่ะนะ
ทำตัว
ไปโดนแบนหรอ
สวัสดีครับคุณตูนสวัสดีครับ แพ้ไม่พักเลย สงสัยรักไม่พอ